สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจมาศ รูปสม รับหน้าที่ดำเนินรายการข่าวพลับพลาไชยนิว ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย มีข่าวสารและกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบ โดยเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เมื่อเวลา 7:30 น.องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย จัดโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ปี 2566 ว่า รักของแม่หนักแน่นกว่าหินผา และอ่อนนุ่มเกินกว่าผืนผ้าไหม อบอุ่นอ่อนโยนกว่าสิ่งใด ลูกทำดีด้วยหัวใจประกาศรัก ณ โรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เมื่อเวลา 9 นาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ศึกษาดูงานการบริหารจัดการที่ดี และศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนน เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 งานส่งเสริมการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย จัดกิจกรรมมอบต้นไม้ให้โรงเรียนในพื้นที่ตำบลพลับพลาไชย โรงเรียนพลับพลาไชย กิจกรรมต้นกล้าความดี ปลูกต้นไม้ให้แผ่นดิน ณ โรงเรียนพลับพลาไชย เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลสามง่ามพัฒนา อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ศึกษาการจัดการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพลับพลาไชย ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพลับพลาไชย มีการเรียนการสอนการเสริมสร้างการเรียนรู้ด้านสุขภาพ ภายใต้กระบวนการการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ วิชาการฝึกสมองด้วยสองมือ และกิจกรรมการพอกขาวด้วยสมุนไพร ขอขอบคุณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขามเหนือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลับพลาไชย และกศน.อำเภออู่ทอง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2566 การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการขับร้องเพลงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประกวดแข่งขัน การเสริมสร้างอัตลักษณ์บัณฑิตวิทยาลัยการดนตรี ผ่านกิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะดนตรี ภายใต้โครงการศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชน การบูรณาการศาสตร์ดนตรีเพื่อชุมชนครั้งที่ 5 โดยมีโรงเรียนในพื้นที่ 5 โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม โรงเรียนบ้านหนองกุติ โรงเรียนพลับพลาไชย โรงเรียนวัดโพธิ์ทองเจริญ โรงเรียนวัดคีรีเจริญผล และโรงเรียนวัดเขาดีสลัก ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2566 พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยการดนตรี มหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กับองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย โรงเรียนบ้านหนองกุติ โรงเรียนพลับพลาไชย โรงเรียนวัดโพธิ์ทองเจริญ โรงเรียนวัดคีรีเจริญผล และโรงเรียนวัดเขาดีสลัก ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย กองสาธารณสุขและงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่แขวงการทางที่ 2 จังหวัดสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อู่ทอง ประชุมหาแนวทางจัดระเบียบร้านค้าบริเวณหน้าวัดโพธิ์ทองเจริญบ้านขาม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดและปลอดภัย ร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย จัดการประชุมโครงการแข่งขันกีฬาตำบลพลับพลาไชย ครั้งที่ 1 2566 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย ดิฉัน นางสาวเบญจมาศ รูปสม ขอจบการนำเสนอข่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ